โตเปิดโด่งเข้ามาหน้าประตูยังสกัดทิ้งโดยสุชนบอลยังไม่พ้นอันตรายครับมงได้อยู่บาโบมาร์กแรนดี้ยิงโอ้โห สวยงามทีเดียวครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับศรีสะเกษ FC ครับ
ถูกกันได้นะครับบาโบมาร์คแลนดี้โอ้โห ก็เป็นคนที่ทำให้ได้เตะมุมจังหวะนี้เองแล้วก็เปิดเข้ามาครับทางคาบาเยฟครับกองหน้ารัสเซียก็ ผู้เล่นกองหลังของอุทัยนี่ก็แหมไม่กล้าจะเอาหัวไปแลกเท้าครับ นี่ครับสังเกตว่าใกล้ๆก็ยั้งๆหน่อยนะครับ บาโบก็ตวัดโอ้โห แหมถือเป็นลูกสวยงามเลยครับนานๆยิงทีครับศรีสะเกษแต่ว่ายิงแล้วสวยเลยครับ
เป็นประตูแรกของเจ้าตัวสำหรับการย้ายมาร่วมทีมศรีสะเกษ FC เป็นคำรบที่ 2 ครับ นี่ฮะสกัดไม่ดีครับสุดชนแล้วทางพานุวัฒน์ครับยังขยันครับไปชงต่อให้กับทางบาโบแล้วตี
หากรอบนะครับ หลังจากนั้นท่าเรือโขกลูกนี้แล้วชนคานตามซ้ำได้ไหมได้จนได้ครับ 1-0 ครับโอ้โห การท่าเรือ FC ครับบุกมาขึ้นนำทางสุพรรณบุรีไปแล้วครับจากโรลันโดอดีตทีมแชมป์พรีเมียร์ลีก แบ็กเบิร์นครับผม โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับลูกนี้ว่าจังหวะแรกนี่จะ ยิงไม่โดนแล้ว คือแกพยายามตั้งใจที่จะยิงให้ไม่โดนนะครับเพื่อที่จะได้มีช็อตจักรยานอากาศแบบนี้ครับนี่แหละครับมัน
นิติพงษ์เสลานนท์เปิดเข้าไป แล้วมงย้อนเข้ามายานิกโบลี่ฟาลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับ เป็นประตูสุดสวยอีกแล้วครับของยานิกโบลี่
โอ้ลูกนี้พาทริกเดโต้ครับยิ้มเลยครับบอกว่าเขาทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นครับจังหวะนี้ของยานิกโบลี่ครับโอ้ประตูนี้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ สุดๆครับ ยานิกโบลี่ประตูที่12ของเจ้าตัวในฤดูกาลนี้
รักนาเมืองรัก
ครับ
แต่ลูกเนี้ยครับของยานิกโบลี่ก็สวยสดงดงามครับ
นี่เป็นจังหวะ โยนเข้าไปครับตรงนี้ของทางนิติพงษ์เสรานนท์แล้วชงเข้ามาตรงนี้วรุษนามเวทแล้วเป็นยานิกโบลี่กระโดดฟาดสวยเหลือเกินครับ นี่ฮะโอ้โหด้วยซ้ายยานิกโบลี่การท่าเรือบุกมานำสุพรรณบุรี1-0ครับ
สวยกว่านี้มีอีกไหมครับเนี่ยโอ้โหคือฟาด
ตักโด่งเข้ามาลูกนี้มงเคลียร์ทิ้งไม่ได้ครับอภิวัตร เอกนัทตักมาอีกทีที่เสาสองตวัดยิงโอ้โห ไล่มา2-3โอ้โหยิงสวยมากครับลูกนี้กฤษดาโอ้โห
ครับถึงตำแหน่งจะก้ำกึ่งล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าแต่ธงไม่ขึ้นคือได้ประตูตีไข่แตกมาแล้วเล่นได้สูงมากนะครับจากจังหวะบอมเข้าไปแล้วอภิวัฒน์มงสกัดออกมาไม่ขาดนะครับเอกนัท หยอดกลับเข้าไปอีกแล้วก็เนี่ยครับโอ้โหเสาสอง ได้สอดมาดูแล้วยังอยู่ในแนวด้วยนะครับตำแหน่งของ ทางกฤษดาเหมวิพัฒน์ที่ ได้ตรงเสาสองมาขึ้นลูกคู่ที่อย่างกับการ์ตูนซูบาสะเลยครับ
ขึ้นคู่เลย <laughs> โอ้ท่านี้แม่ เรียกว่าไม่แพ้ซัมเซาครับท่านี้ของกฤษดา
เหมือนดูกระโดดน้ำคู่เลยครับ สวยมากแต่ไม่รู้จะได้เล่นต่อหรือเปล่าไม่